คน 3 ประเภทที่คนบนออนไลน์จะยอมโอนเงินให้ krusamtv บอกเลยนะว่าคุณต้องเช็คก่อนนะครับว่าคุณเป็นคน3ประเภทนี้หรือเปล่าก่อนที่จะไปทำการขายของออนไลน์นะในการสอนออนไลน์อะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับการหาเงินมันทางออนไลน์ คนแรกนะครับผมคุณต้องเป็นคนที่เขารู้จักก่อนนะเพราะถ้าเขาไม่รู้จักคุณเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าโอนเงินให้คุณถูกไหมแล้วคนประเภทที่2คือคนที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เขาชอบ คุณทำให้เขาชอบคุณหรือยังถ้าเขายังไม่ชอบคุณจริงๆเขาก็ไม่โอนเงินให้คุณนะครับ ข้อที่3นะครับผมคือคุณต้องเป็นคนที่เขาเชื่อใจว่าจะไม่โดนหลอกเชื่อใจว่าโอนเงินไปให้แล้วฉันจะได้รับสินค้าตามที่ฉันจ่ายเงินไป คุณเป็นคนหนึ่งใน3ประเภทนี้แล้วหรือยังถ้ายังไม่เป็นคุณต้องเพิ่ม แต่ละอย่างอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างขึ้นมาก่อนจะเริ่มทำออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักนะและถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเองการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ธุรกิจความรู้และธุรกิจออนไลน์ หรือการออกหน้ากล้องคุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไว้ได้เลยและ krusamtv จะนำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอนวันนี้ krusamtv ไปก่อนนะคะบ๊ายบายรักทุกคนนะ